นี่ครับ วิธีเล่นแบบสนุกสนุกครับ แต่ต้องกล้าๆหน่อยนะครับ นี่ก็คือ Percy นะครับที่ซื้อมาร้อยนิดๆนะครับ ของแท้นะครับ เอามาไว้วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะผลักลงไปตามเส้นนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเสี่ยงที่ตกออกมาแล้วก็พังได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่มีอะไรเกินความสนุกของเราครับ จะลงแล้วนะครับ โอ้โห ดูหน้าสิครับ กลัวมากเลยครับ Percy กลัวมากครับ กลัวเหรอ ไม่เป็นไร มันมีรางล็อกอยู่เนี่ย Percy ก็ต้องเป็นนักสู้อยู่แล้วนะครับ นี่ แล้วพอไหลลงมานะ Percy ก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ตีลังกาสองรอบเลยนะครับ ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่จะถ่ายไม่เอาละครับ พร้อมแล้วนะครับ เต็มตัวนะ Percy three two one อ้ากลัวใช่ไหมล่ะ three two one go โอ้เป็นยังไง โอ้ สนุกดี ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม ได้ครับ จัดให้ฮะ ไปเลย โอ้โหตีลังกาไม่รู้กี่รอบ สนุกมากครับ ขอเอาแบบถ้ารถธรรมดาธรรมดาอย่างนี้มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ เบาๆเองนะปื้อเห็นไหม แต่ถ้าเป็น Percy ครับ ของมันแพงไงครับ ก็เลยเป็นห่วงมันจะหล่นลงไปที่พื้นใช่ไหมแล้วหักนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ความสนุกไม่สามารถหยุดยั้งเราได้ครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าตีลังกากี่รอบนะครับ ไป โอ้โห สุดยอดครับ